สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันในวันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน 2566 กันนะครับพี่น้อง จากภาพที่ทุกท่านเห็นนั้นตั้งแต่ต้นคลิปก็เป็นคาดหมายแนวโน้มความผกผันของอุณหภูมิเนี่ย ที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 20 ก็คือวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน วันที่ 30 เมษายนนะฮะ โดยเราแยกเป็น2ส่วนนะก็จะเห็นว่าจากวันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ 23 นะ ก็พี่น้องก็เห็นไหมครับเป็นแม้ว่าช่วงกลางวันนะฮะอากาศจะร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปแต่ช่วงดึกถึงรุ่งสางนะก็จะมีบางพื้นที่นะครับพี่น้อง ก็ยังคงมีอากาศเย็นได้อุณหภูมิไม่สูงมากนะ ได้ฮะอยู่อย่างพื้นที่ด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งอันดามันในกรอบสี่เหลี่ยม คือไม่สูงมากนะครับเห็นไหมครับในขณะที่ช่วงกลางวันก็ยังมีพื้นที่ที่จะมีอากาศร้อน เราถึงร้อนจัดฮะร้อนจัดเลยอุณหภูมิสูงขึ้นผิดปกติ หรือมากกว่าปกติกว่าที่เคยมีมาจากที่พื้นที่ที่ท่านเคยได้รับอยู่ในช่วง 3-4 วันนี้ก็คือในพื้นที่เหนือและอีสานตอนบนอย่างจังหวัดเชียงรายนะฮะพะเยาน่าน จังหวัดเลยนะหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนคร รวมถึงพื้นที่ทางรอยต่อภาคอีสานกับภาคเหนือ หรือภาคกลางนะครับก็อย่างจังหวัดเพชรบูรณ์ชัยภูมิปราจีนบุรีสระแก้วฮะแล้วก็มีแนวพื้นที่แนวด้านตะวันตกนะบริเวณจังหวัดตากกาญจนบุรี ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เห็นไหมครับเนี่ยพื้นที่เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นกว่าปกติที่ท่านเคยมีแต่ไม่ใช่ว่าจะร้อนกว่าคนอื่นนะคือร้อนของท่านนั่นแหละครับในพื้นที่ ว่ามีภาคใต้ตอนล่างนะฮะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันเท่านั้นนะที่อุณหภูมิผันผวนหรือผกผันไปในทางที่ต่ำลงไม่ร้อนจัดนั่นก็คงเป็นเพราะว่ามีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่นั่นเองในช่วง4วันนี้ครับ ถัดไปพอก้าวเข้าสู่วันที่24เมษายนพี่น้องจนถึงสุดทางนะก็คือสิ้นเดือนพี่น้องก็จะเห็นนะฮะ สีความผกผันหรือความต่างของอุณหภูมินั้นเปลี่ยนไปฮะออกทรงสเกลลดต่ำลง สีฟ้าเพิ่มขึ้นนะจนถึงฟ้าเข้มฮะทางตอนบนของไทยในทุกภาค นั่นก็แสดงว่าเขามาแน่นอนนะเขามาแน่นอนสำหรับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะเคลื่อนลงมาแล้วเกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น เกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นดับร้อนได้แต่จากสีความต่างของอุณหภูมิจะเห็น ไหมครับพี่น้องเห็นพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานก็จะมีอุณหภูมิลดลงมากฮะมากกว่าเขาจากสีฟ้าเข้มๆมากกว่าภาคอื่นเห็นไหมครับ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองจากแนวปะทะมากกว่าเขานะครับ มากกว่าภาคอื่นนะครับเหตุที่มันมีสีฟ้าเข้มมากๆก็เพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่าในวันที่20เนี่ยคือในวันนี้ถึงวันที่23ก่อนจะถึงวันที่24เนี่ยที่ผ่านไปนะครับพื้นที่เหนือและอีสานเขาร้อนกว่าพื้นที่อื่นอุณหภูมิค่อนข้างสูงมากกว่าที่อื่นนั่นเองนะฮะสีอุณหภูมิจึงต่างเยอะนะนั่นคือความต่างความผกผันพอเข้าใจนะครับในโมเดลนี้พี่น้องซึ่งปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นผมย้ำอีกทีต้องดูตรงนี้ฮะทรงลมบนนะฮะในวันที่24ขึ้นไปเป็นหลักประกอบนะฮะ วันที่23 24ประกอบครับเพราะว่าจะหมุนยกไปทางใดเอื้อแค่ไหนโดย1วันก่อนเกิดเหตุนะผมก็จะมาอัปเดตทรงลมบนและแนวโน้มปริมาณฝนให้พี่น้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะ จะได้เตรียมตัวเตรียมใจกันอีกครั้งหนึ่งจะผิดหวังหรือสมหวัง <laughs> ซึ่งก็อย่างที่พี่น้องทราบดีฮะยามนี้ฝนในฤดูร้อนนะฮะ ลมคู่ขนานแปรปรวนคาดหมายยากก็เหมือนหลายท่านพูดแหละครับปีนี้ลุ้นฝนยิ่งกว่าลุ้นหวยหรือไฮโลนะโมเดลก็ใกล้เคียง 50-50 แล้วดังนั้นเราต้องดูปัจจัยอื่นประกอบด้วยฮะถ้าพูดแบบง่ายๆสวยๆทำยังไงให้เหมือนเปิดถ้วยแทงนั่นเองนะครับพี่น้อง โดยสภาวะอากาศทั่วไปในวันนี้จากภาพพื้นลมล่างหอบความชื้นนะฮะพัดเป็นลมตะวันตกปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคเช่นเคยนะฮะ โดยวันนี้นะครับเขาก็จะมีแนวพัดเป็นทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้ด้วยนะฮะพัดปกคลุมภาคเหนือเป็นสอบเข้าทางด้านตะวันตกของภาคเหนืออย่างนี้ก็มีโอกาสมีฝนถ้าลมสอบกันภาคกลางนะฮะแล้วก็รวมถึงภาคกลางด้วยเป็นลมตะวันตกฮะภาคกลางแล้วก็จะเป็นทิศตะวันตกฮะยกสอบเข้าพื้นที่ภาคใต้แบบ ระดับปานกลางเลยตรงพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนะฮะรวมถึงพัดผ่านอ่าวไทย ไหลเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ฮะพัดทะแยงเข้าไปปกคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคอีสานนะฮะเห็นไหมครับดูง่ายๆก็ตามแนวลูกศรสีขาวนั่นแหละครับพี่น้องลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ตามแนวลมยกสอบนะฮะที่มันมี ปะทะกันเบียดกันก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งโดยภาคเหนืออากาศก็จะ ร้อนนะอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 36 ถึง 40 องศาแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนตอนกลางวันนะอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 37 ถึง 39 องศากลับจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่นะฮะก็ดูการตามกรอบสี่เหลี่ยมนั่นแหละครับพี่น้องภาคกลางของไทยนะอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 36-40 องศาโดยที่เมืองหลวงของไทยนะกรุงเทพวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 36 องศา ไปดูที่ภาคตะวันออกนะครับอากาศร้อนตอนกลางวันนะอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 33-37 องศา แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ฮะ ก็มันจะเน้นมีมากขึ้นก็ตรงพื้นที่กรอบสี่เหลี่ยมนะ โดยที่ภาคใต้ฮะ มีอากาศร้อน อุณหภูมิช่วงบ่ายสูงสุดเฉลี่ย 30-36 องศา และจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 10 ของพื้นที่ วันนี้น่าจะอยู่ที่ภาคใต้ตรงกลางนะฮะ ตรงลมมันพัดแรงขึ้นนะฮะ อีตรงนั้นนะฮะ แถวอะไรนะฮะ ชุมพร ระนองอะไร ประจวบ ในขณะที่ สป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีอากาศร้อนนะฮะ ตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 33-39 องศา และจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตร โดยที่อันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร สวัสดีครับ